กอบแล้วเนี่ยก็ไม่รอช้าครับทำการติดตั้งชุดล้อเข้าที่ตัวรถทันทีโอ้โหล้อดำปั๊มเกี่ยวฮับดำมุมโทนดำแบบโดดเด่นเห็นตั้งแต่ Google Map คนสวยรอแป๊บนึงนะครับรถใกล้จะเสร็จแล้วจบทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยก็ทำการเช็ดยางให้เรียบแปดพร้อมกับส่งยิ้มหวานเบาๆต่อด้วยการนำรถมาวัด fitment ให้คนสวยเขาดูหน่อยและเมื่อถูกใจแล้วเราก็ทำการขันปอนล้อให้แน่นเติบครับก็จบสวยๆสำหรับ Civic Fe สีดำของคนสวยเสื้อชมพูคนนี้ครับแต่งรถออกมาได้น่ารักมากๆเลย เฮ้ยไม่ใช่แต่งรถออกมาได้หล่อดุมากๆเลยครับรถสีดำล้อสีดำปั๊มสีเขียวอือหืออย่างหล่อต้องบอกเลยว่าหล่อเท่จระเข้ฟาดหางเลยกระเทยบอกมิติด้านหลังเนี่ยดูเต็มหล่อดุขึ้นมาทันทีส่วนท่อออกสามทางเนี่ยเสียงนุ่มทุ้มถูกใจแน่นอนครับและยังคงเหมือนเช่นเคยครับดูแลดุจญาติมิตรแต่
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
คนสวยเจอชมพูเขามากับหวานใจแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราดูแลดุจญาติมิตรตะกี้ตัง